สวัสดีครับสำหรับลูกค้ามิซูมิชิแอตทราดบ่ แอตทราดนะครับ เวลาเปิดไฟสูงนะครับ บางลูกค้าบางท่านนะครับ บอกว่าเปิดไฟสูงยากนะครับอ่าผมมีวิธีการ เปิดปิดไฟสูงมาให้นะครับ อันนี้คือ ปิดไฟนะครับ อันนี้เปิดไฟนะครับเวลาเปิดไฟสูงนะครับ มันจะมี อันนี้คือแลบสูงนะครับ อ่าแต่ถ้าต้องการเปิดไฟสูงค้างนะครับ ให้ กดมา อ่ะจึ๊ก จึ๊กปล่อยนะครับ ไฟสูงจะติดค้างนะครับ แล้วบางท่านนะครับ เวลาไฟสูงปิดค้างแล้วนะครับ มันจะปิดไฟสูงยากนะครับ ไม่ยากนะครับ ให้ทำเหมือนเดิมครับ จึ๊ก จึ๊กปล่อยนะครับ เห็นไหมครับอ่ะเดี๋ยวลองทีให้ดูก็ได้นะครับ เปิด จึ๊กจึ๊กปล่อยนะครับ เวลาปิด นะครับ บางทีมันจะแยงตาคนอื่นนะครับ ให้กด จึ๊กจึ๊กปล่อยนะครับ จบข่าว